หลอนก่อนเล่า
เสียงใครโดดน้ำวะ เฮ้ย เอ็งเอาอะไรโยนลงน้ำวะ ทำไมเสียงมันถึงได้ดังขนาดนั้นเล่า นี่ ข้าถามเอ็งได้ยินไหม ฮะ ชายที่ก้มๆเงยๆเจ้าของเสียงดังเมื่อตะกี้ไม่ได้พูดอะไรออกมานอกจากทำมือทำไม้แล้วก็ชี้ไปในทิศทางที่เสียงดังนั้นบังเกิดขึ้น อะไรของเอ็งวะ อ้าว นั่นหัวคนนี่นะ หรือว่ามีใครอีกคน แล้วไอ้หัวนั้นจู่ๆมันก็โผล่พรวดขึ้นมา แถมยังหันมายิ้มให้ หน้าตาก็ดูคล้ายๆกับไอ้คนที่ก้มๆเงยๆเมื่อตะกี้เฉยเลย เอาแล้วหลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย หรือว่ามันเป็นฝาแฝด ความรู้สึกที่โคตรจะช้าบวกกับหน้าไม่ค่อยจะทันสมัย กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็โดนผีหลอกไปตั้งนานแล้ว จึงได้แหกปากร้องลั่นแล้วก็วิ่งหนีไป พื้นที่แห่งนี้เคยมีประวัติเรื่องผีหัวขาดไอ้ต่วน แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นมานานจนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้น ย้อนหลังกลับไปสัก20 กว่าปีก่อน ชายที่ชื่อว่าต่วนนั้นขยันขันแข็งมักจะพาลูกชายออกมาทำงานด้วย งานประจำที่ทำนั้นก็คือหาตัดไม้ตัดไร่ หรือไม่ก็หาเก็บท่อนฟืน เนื่องจากบ้านของไอ้ต่วนนั้นอยู่ใกล้กับชายป่า จึงเข้ามาหาของได้ง่าย ไอ้ต๋องเอ้ย เตรียมตัวกลับไปกินข้าวได้แล้ววะ ไอ้ต๋องลูกชายของไอ้ต่วนนั้นหันมายิ้ม ก่อนที่จะได้ออกเดินนำหน้าไป ส่วนไอ้ต่วนก็หยิบขวานคู่ใจแบกไม้ตามไปติดๆ หญิงชราผู้ที่ออกมายืนรอนี้ก็คือยายต้อยแม่ของไอ้ต่วน หรือจะเรียกว่าย่าต้อยของไอ้ต๋องก็ได้ คนชายป่าตามชนบทก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ตื่นมาแล้วก็ทำงาน ทำงานแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน และนี่ก็คงจะเป็นวันที่ผ่านไปง่ายๆอีกหนึ่งวัน อาบน้ำอาบท่าแล้วก็พาลูกกินข้าวซะนะไอ้ต่วน ข้าฝากแม่ดูไอ้ต๋องด้วยนะ ข้าว่าจะไปซ้ำอีกสักหน่อยนะ พรุ่งนี้จะได้พักยาวๆเลย ถ้างั้นก็ตามใจเองแล้วกันนะ ข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วจ้ะแม่ รีบกลับมากินข้าวนะไอ้ตวน เดินลัดเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆก็ถึงที่หมายก่อนที่จะได้ออกท่าออกทางสับไม้ไปสักทีสองที ก่อนที่จะได้หยุดทำงานชั่วคราวแล้วก็เดินไปที่ริมน้ำอีกรอบร้อนแบบนี้แช่น้ำก่อนดีกว่าเว้ย คงเป็นพื้นที่ที่ใช้ทำมาหากินมานานแล้วไอ้ต่วนมันถึงได้คุ้นชินเหมือนกับว่าป่าเป็นบ้านของมันในขณะที่กำลังแช่น้ำผ่อนคลายอารมณ์อยู่นั้นชายปริศนาก็มาจากไหนไม่ทราบได้เดินมาสำรวจตรวจตา แต่แล้วสิ่งที่หายไปด้วยก็คือขวานของไอ้ต่วน ไม่รู้ว่าจะขโมยไปใช้งานหรือว่าเอาไปชั่งกิโลขายกันแน่ แต่ดูแล้วท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ยิ่งตอนนี้มาแอบดูไอ้ตัวนั้นเล่นน้ำด้วยยิ่งทำให้น่าสงสัยขึ้นไปอีก หน้าตาขมึงตึงดูคล้ายๆพวกที่กินสมุนไพรเกินขนาดแต่แววตาที่ดูโกรธแค้นไม่รู้แต่ชาติปางไหนมองไปที่ไอ้ต่วน ไอ้ต่วนเล่นน้ำได้ที่ก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนเนินหินแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือชายแปลกหน้าที่ยิ้มรับเอ็งจะทำอะไรของเอ็งนะข้ารู้จักเอ็งไหมเนี่ย ก่อนที่จะเอาขวานสับเข้าไปเต็มแรงที่ร่างของไอ้ต่วนอนิจจาเครื่องมือหากินของเจ้าของบัดนี้ได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองไม่มีใครรู้วันตายล่วงหน้าเหมือนกับไอ้ต่วน ราวกับว่ามันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งแค่นั้นชายชั่วหรือว่ามัจจุราชมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงกันแน่ นอกจากไอ้ต่วนแต่ก็คงจะออกมาพูดไม่ได้เนื่องจากไม่รู้ว่าส่วนหัวนั้นหายไปไหน เวลาผ่านไปจนผิดสังเกตยายต้อยก็ออกมายืนรอลูกชายด้วยความกังวล ไอ้ตองเอ้ยเดี๋ยวข้าจะออกไปตามคนมาช่วยหาพ่อเองนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามันจะแอบไปลมไปแล้งยิ่งไม่ได้กินข้าวกินปลาไปด้วย รบกวนด้วยนะ ชาวบ้านผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็เป็นกิโล2 กิโลที่เหลือก็เห็นกันอยู่แค่นี้จึงต้องจำใจออกไปตามหากัน พื้นที่ทำงานก็ไม่เห็นอะไรผิดสังเกตจนกระทั่งเจอแล้วทางนี้ เสียงของตาเฒ่าตะโกนผ่านความมืดมา ใครทำเองเนี่ย ใจเย็นๆไว้นะไอ้หนู ถึงแม้ไม่มีหัวไอ้ต๋องก็จำได้ว่านี่คือพ่อของมันได้แต่ก้มลงไปแล้วก็ร้องไห้อยู่ข้างๆศพ ส่วนยายต้อยเมื่อตามมาสมทบก็เป็นลมล้มลงไปตรงนั้นสิ่งที่พอจะทำได้นั่นก็คือตามหาหัวที่หายไปรอยตัดที่มีความคมนั้นถ้าไม่ใช่มีดก็คงจะเป็นขวานแต่คงไม่ใช่เอาขวานตัวเองมาสับหัวตัวเองเล่นแน่ดำผุดดำว่ายอยู่ตั้งหลายทีก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แวว หรือว่ามีตัวอะไรมากัดตรงนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะทำอะไรต่อไม่ได้รอพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ร่างของไอ้ต่วนนั้นถูกนำไปวางไว้บนแคร่และก็เอาใบไม้ปิดไว้กันอุจาตาพอวันรุ่งขึ้นก็ช่วยกันงมหาแต่ต่างคนต่างก็ส่ายหน้าไม่พบสิ่งแปลกปลอมแม้กระทั่งขวานหรือมีดไม้อะไรสักอย่าง เมื่อหาส่วนที่หายไปของศพไม่เจอจึงได้ตกลงปลงใจที่จะฝังร่างกันเอาไว้ก่อนร่างที่ไร้หัวของไอ้ต่วนนั้นก็ถูกฝังไว้ในป่านั้น จนกระทั่งวันดีคืนดีนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา หัวของไอ้ต่วนที่มุดอยู่ใต้โคลนค่อยๆเผยอหน้าขึ้นมา หรือว่าตอนนี้ไอ้ต่วนมันจะรู้ตัวแล้วว่ามันตายไปแล้วเพราะผ่านมาถึง3 วัน นอกจากร่างที่นั่งอยู่ข้างๆหัวของตัวเองแล้วยังมีขวานเจ้ากรรมวางอยู่ใกล้ๆด้วย สายตาที่เบิกโพลงออกมาเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้กำลังแค้นอยู่เต็มที่แต่ก็ดันไปไหนไม่ได้เป็นผีติดที่ไปซะงั้น เวลานั้นผ่านไปหลายปีจนคนแทบจะลืมแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าพระธุดงค์ท่านได้ผ่านมาทางนี้นอกจากเสียงของธรรมชาติที่ไปแตะต้องจิตใจของพระรูปนี้แล้วยังมีบางสิ่งที่รอให้ช่วยเหลืออยู่การสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ก็เป็นเรื่องปกติแต่สิ่งนี้กลับดูไม่ธรรมดาสำหรับผีไอ้ต่วนไปที่ชอบที่ชอบได้แล้วนะโยม แล้วก็อย่าไปทำกรรมชั่วเลิกจองเวรซะนะ ผีไอ้ต่วนดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะเป็นอิสระการเข้าไปหาลูกชายในความฝันถึงแม้จะผ่านมา 2-3 ปีแล้วดูเหมือนว่าเหตุการณ์เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวัน เป็นเด็กดีนะพ่อไปสบายดีแล้วนะลูกฝากดูแลย่าด้วยนะ ถึงแม้จะเป็นแค่เพียงความฝันไอ้ต๋องก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากล้นซะเหลือเกินรอยยิ้มแห่งความปิติถึงแม้ว่าจะได้พบกับพ่อในช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้น เหตุการณ์ที่ดูท่าทางเหมือนจะจบลงแต่ทว่าผีหัวขาดไอ้ตัวนั้นยังมานั่งรอใครบางคนไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนหรือว่าอาจจะเป็นศัตรูเก่าหรือเป็นแค่คนเมายาแล้วก็มาฆ่าคนเล่นๆบัดนี้คงถึงเวลาที่ผีไอ้ต่วนจะได้เอาคืน เมื่อมันเห็นผีไร้หัวมันก็ได้รีบวิ่งหนีไปแล้วก็สะดุดอะไรบางอย่างเข้าให้ก่อนที่จะเซถลาล้มลงไป และสิ่งที่มันสะดุดนั่นก็คือหัวของไอ้ต่วน ก่อนที่จะค่อยๆเลื่อนสไลด์มาหาถึงตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง เมื่อหัวผีไอ้ต่วนนั้นทำสัญญาณอะไรบางอย่างให้มองไปที่ด้านหลังเจ้าของขวานที่แท้จริงก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ ขวานที่หายไปและฆาตกรผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้โผล่ออกมาล่ำลือกันว่าผีไอ้ต่วนมันได้มาล้างแค้นสมใจแล้วจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นมันอีกเลยนอกจากชายผู้ที่มีความรู้สึกช้าตอนต้นเรื่องทำให้รู้ว่าวิญญาณของผีไอ้ต่วนนั้นยังคงไม่ได้ไปไหน ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี คงต้องติดอยู่ในบ่วงกรรมนี้ซึ่งไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนต่อไป พบสิ่งที่น่าสนใจท้ายคลิปผมนะแหบหลอนก่อนเล่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wow.
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึงใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะพี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอันไปก่อนละ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ